สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ มา Tegra ตอนที่ 6 แล้วนะจ๊ะ โอ้ยเมื่อกี้ไอมาทุกคนขออภัยขออภัย <coughs> น้ำลายลงคอเมื่อกี้ <coughs> แหมเกือบสำรอก โอเค วันนี้เราจะไปทำการ ฟาร์มกันทุกคน ฟาร์มของนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ที่เราทำไว้นะครับเขาจะได้เป็นอันนี้ละ ผมเตรียมตัวเริ่มผลิตไอ้นี่ละแผ่นเหล็กนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำชุด นะโอเค แล้วก็ที่ต้องใช้ก็น่าจะเป็น เป็นไอ้ตัวนี้ นี่ มันก็ผลิตได้แหละ แต่ไปหาด้วยนะครับ ก็คือไอ้นี่น่าจะเป็นกาว โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่ง อะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนสักครู่สักครู่นี่ <coughs> มันคือตัวนี้ แผ่นยาง ด้วย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น หนังอะที่เราฟอกแล้วพูดอย่างนี้แล้วกัน นะ ดูได้ไหมโอเคนั่นแหละ leather ไป เราไปฟาร์มกันจังหวะนี้ ไปที่ไหนดี ไปที่ไอ้สุสานไหมโบสถ์อะไรน่ะ โอเคไป ไหนล่ะ นี่นะ โอเค เพราะว่ามันก็มี มันดูแล้วมันน่าจะมีของที่เราต้องใช้อยู่นะครับไอ้สายเคเบิลเราก็ต้องใช้นะ แล้วก็ไอ้ตัวแบบไอ้แบตเตอรี่ไอ้ แบตเตอรี่เก่าก็ต้องใช้ โอเค teleport มับเข้าให้นะ <laughs> ว่องไวไหมล่ะ ไป เข้าชาร์จ <coughs> มาแล้วจ้า ไอ้นั่นอะไรวะ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะทุกคน หันไปเห็นเจอพอดี สงสัย มันคืออะไรอ่ะ ประตูมิติอะไรอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหมเนี่ย มารอบที่แล้วก็ ไม่ได้สังเกตซะด้วย โอเค มา ตรงนี้แหละ เข้าไปทุกคนว่ามีไหม ผมว่ามีนะ ซ้ายขวาไม่เห็นเลย ตืดตืดตืด ซอมบี้อยู่ไหนหมดวะ ไม่มีเลยเหรอ เอ๊น่าแปลกใจนะ จังหวะนี้เนี่ย จ๊ะเอ๋ ไม่มีเว้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรเก็บเลยเหรอ พูดเป็นเล่น อันนั้นอะไร โอเค แบตเตอรี่ ได้เนื้อ เป็นของที่แบบ ไม่อยากได้ตอนนี้ นี้มีไหม ไม่มี ทางนี้ล่ะ เอ้ยห้องนี้มีเอ้ยไม่ใช่ห้อง มันอยู่อีกฝั่งนึงเหรอแล้วเราจะทำอย่างไรเราต้องไปใช่ไหมหรือเรารู้จากตรงนี้ได้เลย อ้าวรู้ได้เลยนี่หว่า เจ็ดชั้น โอเค กระสุนเหลือเฟือตอนนี้ทุกคน200กว่านัด ข้างหน้ามีไหม เจอไหมเนี่ยข้างหน้าดูโล่งๆใช่ไหม ไม่เห็นนะ ทางนี้ล่ะโอ้โหเหี้ยอะไรนะ ถ้าเอคือตัวอะไรนะตัวอะไรสินั่นอะไรนั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไรโอ้โหอยู่กันครบเลยอีเวนเอาไงล่ะ ตัวใหญ่ซะด้วยเฮ้ยทำไมรอบที่แล้วมาไม่เจอวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยแค่จะมาฟาร์มเดี๋ยวตั้งหลักก่อนกินอาหารแป๊บ อาหารกินก่อนเลยจังหวะนี้หิวแล้วด้วย กินกระป๋องนึง โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ารอบที่แล้วได้ไดนาไมต์มาลืมเอาใส่ ไอเวนเอ้ยมีแต่ระเบิด3ลูก พอปะวะ เดี๋ยวเราบึ้มบั้มเลยแล้วกันเอาเปิดก่อนได้เปรียบไว้จังหวะนี้ เข้ามาดิ โอ้บอสด้วยนะน่ะ มันขึ้นหัวว่าบอสป่ะ มาโอเคแล้วไงวิ่งใส่วิ่งใส่ วิ่งใส่เหรอวิ่งใส่เหรอวิ่งใส่เหรอ แล้ววิ่งมาทำไมทางนี้วะเนี่ยไปที่กว้างๆสิ เอาบอสก่อนตรงนี้ กระสุนหมดอีกเอามา บอสเหรอเดททอยเหรอไฟเออร์ ไอ้พวก วิ่งทำไม ซอมบี้ติดไฟก็มา นะ ไอ้ธนูเนี่ยมาหมด นะนะแฮกแฮก แตก แตกโอ้ยเชี่ยจนมุมโอ้ยเฮีย อะไรวะนะ โดนอะไรสิเราโดนอะไร เราไม่น่าวิ่งเลยว่ะ อีกทีเดียว อีกทีเดียวร่วง วิ่งอะไร นะนี่ก็ วิ่งจังวิ่งจัง เฮ้ย จบ เฮ้ย แม่งเจอบอสเฉย ใจหายใจความหมดเลย เฮ้ยแค่จะมาฟาร์มเฉยๆเนี่ย ต้องมาเจออะไรขนาดนี้บ้าจริงเชียว มาเปิดดิ ใช่ห้องที่เราเปิดไปไหมไม่ใช่เว้ยเฮ้ย ไอ้พวกนี้มันก็สัญลักษณ์ที่เราขึ้นไปดูตั้งแต่มาหรือเปล่า น่าจะใช่นะ โอเคได้แอลกอฮอล์ ไป ห้องนี้มีอะไรอ๋อห้องนี้ที่เราเปิดไปแล้วใช่ป่ะ มาเดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย ไหนๆก็มาแล้วเอาให้หมดอะ แล้วก็มีไอ้ตรงลาวาเนาะที่เราไปไม่ได้อะ อืม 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 เอา อืม ก็ต้องให้มันตรงเหลี่ยมนะ โอ้ยไม่ตรงบ้างก็ได้เถอะพ่อ เออ แหม ดูดิ อ๋อนี่มันเป็นหินเนาะ แต่หินก็ต้องเก็บอยู่ดีแหละทุกคน เผื่อต้องเอาไปทำแบบ เป็นในส่วนของไอ้เนี่ย พวกบ้านน่ะมันต้องใช้หินกับไม้ไง โอเคฝั่งนี้มีอะไรเปล่าไม่มีนะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะ เราจะไม่ตกหล่นอะไรนะโอเค ไหนๆก็มาแล้วก็จะแบบเอาของกลับบ้านให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ สวย ไหนดูดิ โอเค ถือว่าดีอยู่ มา ข้างหน้าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ถ้ามีก็ โหดร้ายเกินไปละ แหม หิวอีกแล้วจังหวะนี้ เอ้ยขยันหิวเหลือเกิน ลูกซองนี่ผมเบิกจะใช้จะหมดแล้วนะเนี่ย มีช่วงหนึ่งแบบหลังจากจบตอนที่5มั้งหรือตอนที่4นี่แหละ ไปฟาร์มเยอะไปหน่อย เอ้ยไม่มีเว้ย ตรงนี้ก็มีไหม ไม่มี มันไปลงได้ปะวะ แต่มันก็เหมือนมีทางลงนะ แล้วเราจะไปทางนู้นยังไงวะ ไม่เข้าใจ หรือว่าต้องลงทางนู้น <coughs> อย่าเพิ่งไปหาวิธีเลยตอนนี้รีบฟาร์มของรีบกลับดีกว่า ดูแล้วแบบ อันตราย <coughs> ตรงนี้มีไหมไม่มีนะมียางนะโอเค ข้างหน้ามีเปลี่ยนใช้นี่ดีกว่าไอ้นี่มันเดินช้า ใช้หน้าไม้นี่แหละ ลูกซองมันจะเปลืองเกิน มาครับ ทีแรกว่าจะเอา AK มานะแต่ดูจากกระสุนละ มีอีกนิดนึงไม่น่าจะ เอาลงอ่ะ ไอตัวเมื่อกี้ไอตัวบอสอ่ะ ดูแล้วน่าจะใช้เยอะ โอเค ได้ สครับ มา มับ โอเคได้ทองด้วย ไหนทางนี้ปะทางลงไม่ใช่เว้ยเฮ้ย มันจะไปทางไหนวะ แปลกว่ะ มันต้องมีทางไปนะ คือมันไอเราอะกระโดดได้แต่มันไปกระโดดข้างหน้าแบบกระโดดแล้วแบบมาริโออะไม่ได้ มันต้องมีทางไปแหละทุกคนดูละ เผื่อเนี่ยตรงไอตรงนี่แหละเปิดทางนี้แหละไปอะ ดูละ แล้วก็ไอ้นี้มันจะเกี่ยวกับภารกิจนั้นหรือเปล่าวะไอ้อะไรนะ transport container อันนี้เดาเอานะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมา รู้ลุ้นกัน มารู้ลุ้นคืออะไรวะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนทำภารกิจนะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรข้างนอกมีอะไรเก็บเปล่า ไม่มีแล้ว โอเค จบภารกิจการฟาร์มสำหรับวันนี้นะจ๊ะทุกคน <laughs> เกือบแม่งเจอบอส เวียนเอ้ยมาฟาร์มแท้ๆเจอบอสซะงั้น ไป กลับบ้านกัน มี teleport 8 อัน นี่ ความว่องไวใช้ teleport ซะเลย เดี๋ยวใช้มากๆก็ติดนะทีนี้ไอ้ teleport เนี่ย โอเค มา เดี๋ยวเราดูของดิ ถือว่าดีอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ เอาของลงกล่องแล้วก็ผลิต ในครั้งต่อไปนะจ๊ะอันนี้ก็ กี่อันแล้วเอ่ย ได้18โอเค สวย ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ โอเค แม่เกือบนะทุกคน เจอบอสนะ โอ้โห แล้วตัวใหญ่ด้วย ไม่รู้ น่าจะ ไม่รู้ว่าปราบอีกแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่าที่ประเด็นนะ แต่น่าจะมีแหละ ดูแล้วว่าถ้าเราฟาร์มครั้งต่อไป ครั้งต่อไปไปเอาพวกหินพวกแร่ดีกว่าวะ ดูทรงแล้วน่าจะได้ใช้เยอะ ในเหมืองก็ไม่มีอะไรทุกคน ในเหมืองก็เป็นไอ้ อะไรวะ ในเหมืองเป็นถ่านเว้ย โอเค เดี๋ยวไปว่ากันครับ กับภารกิจต่อไปนะจ๊ะทุกคน ก็จบแล้ว farm day วันนี้นะจ๊ะ <laughs> โอเคครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน เสียรักนะ จุ๊บๆ มั่ว